พามาเบิ่งวิธีเตรียมดินปลูกแตงโมครับผมพี่น้อง ที่แรกเราก็ไถแหวกออกสองข้างครับ เอาอีส้มไถ แหวกออกสองข้างก็เอาขี้งัวใส่ เอาขี้งัวโรย ก็เอาปูนขาวโรยครับนี่ เอาปุ๋ยโรยลงไป เห็นบ่พี่น้อง ขี้งัวปูนขาวลงไปครับ หลังจากนั้นเราก็ตากแดดไว้ประมาณแดดหนึ่งสองแดดครับ มันก็มาไถกลบเนาะครับเนาะ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ครับ ก็สิใส่ขี้งัว มีปูนขาว ขี้งัว โรยขี้งัวก่อนครับ ที่แรกก็เอาปูนขาวกลบลง ก็ตากแดดไว้ เราก็มาหยอดปุ๋ย เราก็ไถกลบครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนไถแล้วเด้อครับเนาะ ตอนไถกลบแล้วสิเป็นจั่งใดครับ หลังจากเราไถแล้ว กลบร่องแล้วเนาะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่สิเป็นประมาณนี้ นี่ หลังจากนั้นเราก็สิปลูกพี่น้อง ปลูกนำจั่งซี้ครับนี่ ปลูกข้างๆ นี่ไปเลยนี่ ข้างหม่องเราไถนี่ครับ พร้อมปลูกครับพี่น้อง สี่แถวครับ สี่แถวยาวของบักแตงโมครับ บรรยากาศ ครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ